รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
จังหวัดลพบุรีร่วมกับวัดเสาธงทองพระอารามหลวงประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบำเพ็ญกุศล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ วันที่ 26 มกราคม 2569 เวลา 12:30 น. ณ ศาลาการเปรียญวัดเสาธงทองพระอารามหลวง ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายวีรพงษ์ ฤทธิ์รอด ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี โดยมีพระวชิรจริยาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวง พร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ข้าราชการ และพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรีร่วมพิธีกว่า 300 รูปคน โดยประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประธานจุดเครื่องทองน้อย หน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นประธานได้วางแจกันดอกไม้ หน้าภาพถ่ายพลโทหญิง เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาเนื่องในวันคล้ายวันเกิด
พระโลควินาสายะปริตังภูทมังคลัง
ปริตังพนันเตภุมมาจย ปัญจสตสหัสสานินามามิหังนมการานุภาเวมามิหังนมการานุโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทโธอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตาเสวะ
พิธีทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์สามเณรและก็ชาวลพบุรี